กันไม่ได้
มาเด้อจ้า ลูกมากหลานหลาย
บอกไอ้เปียมารับเป็นเช้าฉันบอกเปียว่าไอ้เปียไป ขึ้นรถเที่ยง
กินเนื้อย่างกันด้วยจ้ะเด้อ
จองรถเที่ยง ให้ตั้งรักแน่
แย่
มันจะของอ่ะน้องลง
ไม่ได้ถ่ายรูปค่ะ วิดีโอค่ะ โอ้ยไซส์เดียวกันเลยพี่น้องเอ้ย ไซส์เดียวกันค่ะ มาเด้อจ้ะกินเนื้อย่างด้วยกันจ้ะ คุณตาก็อยู่ตรงนี้อิ่มแล้วค่ะ <laughs> ลูกมากหลานหลาย
มาค่ะมาค่ะมากินด้วยกันจ้า
อันนี้ มาทานด้วยกันค่ะเนื้อย่าง น้องแอร์ทำน้ำจิ้มอร่อยมาก เดี๋ยวสวนกินอิ่มแล้ว อันนี้แหละค่ะ ครอบครัวอบอุ่นลูกๆหลานๆ ตอนนี้ยังอยู่ที่อำเภอเสิงสางอยู่เด้อค่ะเด้อ อยู่อำเภอเสิง อันนี้แค่ไม่ถึงสวน
ตระกูลใหญ่
ยังไม่ถึงสวน คนนี้เพื่อนสาว
ค่ะ แซ่บ
หลายวงค่ะ หลายวง วงวัยรุ่นตรงนู้นส้มตำค่ะ
ส้มตำหลวงพระบาง คนใหม่ไปเลยนี่ คนใหม่ไม่ อ๋อได้ได้
น้องเมย์คนสวย
โฆษณามันบอก
อากาศดีดีจ้ะ เด็กๆก็วิ่งเล่นกัน ไม่ร้อนเท่าไหร่ค่ะ ตอนเย็นกับตอนเช้าอากาศดีมาก เสียงเด็กๆสนุกกัน มาทีก็อบอุ่นค่ะ เฟซบุ๊กไปกินลูก ไปกินไม่หิวได้ไงลูก ไปกินไปลูกไป ไปกินไปครับ อินตาไกกิเล นู่นคุณพ่อใหญ่ก็อิ่มแล้วเล่นโทรศัพท์ <laughs> ปั๊บป่า
ทำเป็นนะ
ว้าวหาวซะแล้ว
หนูนอนแล้วเลย
ไปนอนไปนอน ไปนอนไปนอน นอนทั้งวัน ไปปลุกเอาเด้นั่น
6 โมงเหรอทำไม
เออ พากันไปเลาะในสวนมาพ่อใหญ่ยังไม่ตื่น6 โมงไปปลุกเอา แต่ขาบน้อยระวังลูก ลูกหลานเยอะ
2-3 ป้า ยังไร
เรียกอีกนะ ถ้ามีกินอีกเรียกอีกนะ เดี๋ยวจะมา
<laughs> คนสวย คนสวย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายเช่นเดียวกันค่ะ อิ่มแล้วกลับบ้าน อิ่มแล้วกลับบ้าน เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะ ให้เราเดินไป
บอกว่าขึ้นที่รถสิ
เจอกลับบ้านกลับบ้านไปแป๊ะขึ้นรถไป โอเค บ๊ายบาย โอเค
บาย
See you บ๊ายบาย อันนี้มีแต่หลานๆช่างมีแต่หลานๆด้วยจ้ะ ทำกันเอง คนนี้ก็ลูกพี่สาว นี่แหละค่ะบ้านพี่ชายก็อยู่ตรงข้ามกับป้อมตำรวจพอดีค่ะ หลานๆก็ นี่แหละค่ะทั้งขายอะไร พี่สะใภ้ก็ขยันมากทำของขายไปด้วยค่ะ เดี๋ยวไปแอบดูคุณตากันค่ะ คุณตาอยู่บนบ้านอันนี้ชั้น2ของบ้านอันนี้ชั้นบนค่ะมองไปเห็นหลังคาสีส้มๆอันนั้นจุดนั้นจะเป็นตลาดสดของ อำเภอเสิงสางนั่นเองค่ะ อันนี้ชมวิวรอบๆบ้านก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นบนบ้านชั้นบนนี่ก็เครื่องเล่นพวกนี้ก็ของหลานสาวนั่นเองค่ะก็มีหมดก็ไม่ต้องไปออกกำลังกายเพราะว่า ไม่มีเวลานั่นเองค่ะคุณตาก็นอนสบายเฉมเลยค่ะอยู่บนนี้ อันนี้เราก็มองลงมาจากด้านล่างฝั่งซ้ายมือที่เห็นจะไปอำเภอคอนบุรีนั่นเองค่ะ ฝั่งทางโน้นที่รถมุ่งหน้าอันนู้นจะไปประคำละหารทรายได้ค่ะ ก็ออกไปโน้นละค่ะ เราอยู่ในจุดในช่วงตลาดอำเภอเสิงสางหน้าอำเภอเสิงสางหรือว่า หน้าป้อมตำรวจโรงพักตำรวจนั่นเองค่ะ อยู่ที่นี่อากาศดีค่ะวันนี้อากาศดีข้างบนบ้านปกติถ้าตอนเย็นตอนบ่ายอะไรอย่างกันนี้อากาศร้อนๆเราก็ อยู่แทบไม่ได้เลยค่ะในช่วงฤดูร้อนแต่สำหรับตอนนี้อากาศดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการด้วยจ้ะเด้อ ทำงานข้างล่างเสร็จแล้วค่ะ เลยมาแอบแกล้งคุณตามาดูคุณตาว่าคุณตาหลับไหม <laughs> ตื่นแล้วค่ะ จะพากันไป นี่แหละค่ะ มานี่ก็ธุระเยอะก็ช่วยพี่ทำโน้นทำนี้มันก็ค่ำไปเองแล้วค่ะเนาะก็ไปโน้นไปนี่ก็นี่แหละค่ะ ก็มาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้ชมมารีวิวการเป็นอยู่เด้อค่ะเด้อในช่วงที่ว่าเรามาเมืองไทยนี่แหละค่ะ เราก็จะอยู่กันประมาณนี้แหละค่ะ เอาตามมีตามเกิดตามเห็นตามความเป็นจริงแล้วค่ะเนาะ ไม่ต้องไปตัดต่อ เราอยู่ที่นี่เราก็อยู่กันแบบนี้แหละค่ะ อยู่เมืองอุ่นมันก็ไม่เหมือนเมืองหนาวแล้วค่ะเนาะ ปลุกคุณตา ไปตลาดไหมนัดไหมจะเพราะว่าพี่สะใภ้จะพาไปตลาดนัด <laughs> มานั่งรถสามล้อเครื่องพี่น้องเอ้ยสนุกหลายคุณตาสนุก นั่งรถสามล้อเครื่องเขาจะพาไปตลาดนัดไปซื้อของพาไอ้ หลานสะใภ้อีกคนนึงไปซื้อของมาทำของขายอยู่ที่หน้าร้านนั่นแหละค่ะ ก็จะมาอยู่ที่บ้านพี่ชายนี่ก็มาอยู่ประมาณ3 คืน 4 คืนเนี่ยเนาะค่ะเนาะก็จะกลับบ้านแล้วเพราะว่าอะไร ต้องรีบค่ะ รีบไปทำอะไร อ้าวคุณตายกเท้าขึ้นขอโทษขออภัยเด้อ จะรีบไปไอ้นั่นไปรำบวงสรวง ซ้อมรำบวงสรวงย่าโมอยู่ที่อำเภอหนองบุญมากเด้อค่ะเด้อตลาดหนองพะแรดที่ยายสนอยู่ก็อยู่ที่นี่เขาก็รำอยู่ค่ะ แต่เขาจะซ้อมรำเฉพาะวันพฤหัสแต่ทีนี้เราก็จะไปซ้อมรำอยู่ที่นู่นที่เดียวเนาะค่ะเนาะถ้าอยู่ที่นี่ก็ เสื้อผ้านะคะเนาะชุดรำเขาก็จะตัดคนละสีคนละอย่างกันอย่างกันนี้เนาะค่ะเนาะเราก็อยากรำทั้งสองที่นั่นแหละค่ะ แต่ทีนี้มันก็ต้องชุดก็ต้อง ตัดสองอย่างสองแบบสองแนวเนาะค่ะเนาะแต่อำเภอแต่ละอำเภอมันไม่เหมือนกันค่ะ ก็จะรีบกลับไปซ้อมรำบวงสรวงนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเด้อค่ะ <laughs> ตกมันแล้วพี่น้องตกมันแล้วบอกแล้วว่าจะไม่บ่นไม่บ่นดอก <laughs> อยู่ที่โน่นบ่นแต่หนาวให้พี่น้องได้ชมได้ฟังเนาะค่ะบอกว่าจะไม่บ่นว่าร้อนไม่บ่นดอกเด้อ จะทนเอาพี่น้อง <laughs>